สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ นักเดินทาง สิบสี่ ล้ออีก อี พี นะครับ วันนี้มีงาน ไปรับ Honda ที่อยุธยาแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงสิบนาที นี้เพิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์มาครับ ระยะทาง สองร้อย กว่าโล น่าจะ สิบโมงครับ น่าจะถึงอยุธยา เดินทางแต่เช้าครับวันนี้ สายเดี่ยวครับวันนี้สายเดี่ยวมาคนเดียวงานใกล้ ไม่ใช่ต่างจังหวัดครับ ถ้าต่างจังหวัดถึงจะได้ไปกับคู่กะ โอเคครับ เดินทางครับผม ฝนตกแล้ว แรงมากเลยครับ ฝนตกแล้วครับเพื่อนๆ แถวลาดกระบังฝนตกหนักมาก ต้องคอยไปแล้วครับงานนี้ รีบไม่ได้ น้ำมันรถก็จะหมดนะครับ คงต้อง แวะเติมที่คลองหลวง ก่อนจะ ถึงอยุธยา ฟ้าปิดหมดแล้ว พายุเข้าแน่เลยแบบนี้ ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดครับฟ้าปิดหมดแล้ว จ่ายตังค์เรียบร้อยครับด่านลาดกระบังหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เหลืออีกสองด่านครับ ด่านทับช้างกับด่านธัญบุรีด่านละเจ็ดสิบบาท ไปกลับแหลมฉบังน่าจะตกอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท เยอะพอสมควรครับ หนึ่งพันแทบไม่เหลือ กินข้าวด้วย ไปกันต่อครับ เข้าเขตสุวรรณภูมิแล้ว ฝนหยุดตกแล้วครับเพื่อนๆนึกว่าจะตกถึงอยุธยาเลย เลยลาดกระบังมาก็ไม่มีฝนแล้วครับ ด่านสุดท้ายแล้วครับด่านธัญบุรี ออกด่านธัญบุรี ก็จะแวะเติมน้ำมันที่ คลองหลวงนะครับ ก่อนจะลงมอเตอร์เวย์ที่บางปะอิน น้ำมันหมดเกลี้ยงเลยครับ นี่ครับ หมดจริงๆหมดไม่เหลือไม่หลอเลย แล้วครับทางเข้าคลองหล แวะเติมน้ำมันหน่อยครับ น้ำมันหมดแล้ว ทำไมปั๊มเล็กอย่างนี้ เข้าได้ไหมนะ ถึงแล้วครับปั๊มน้ำมันเกือบไม่รอดเกลี้ยงถังเลยครับ แต่ปั๊มแคบมากครับ เข้าออกลำบากครับ สำหรับรถพ่วง ร้อยห้าสิบสองลิตร ดีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีน้ำแถมก็ได้ทั้งสี่ขวดโอ้โหรอดไปมีน้ำกินแล้ววันนี้ กว่าจะออกมาได้ครับ ต้องไปวนข้างในปั๊ม แวะซื้อข้าวก่อนนะเพื่อนๆหิวข้าวแล้ว หาอะไรกินก่อนก่อนที่จะไปโหลดรถกันครับ ได้มาครับ ได้มาแล้วครับเพื่อนๆข้าวหนึ่งกล่องกาแฟหนึ่งกระป๋อง เดี๋ยวจะหาที่ ก่อนเข้าไปก็หาที่กินข้าวแป๊บหนึ่งค่อยเข้า Honda กันนะครับ โอเคไปครับ ถึงแล้วครับบริษัท Honda มาครับเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันครับ เวลากินข้าวแทบไม่มีครับ ลองท้องก่อนครับ รอรถมาครับค่อยได้โหลดขึ้น รอเจ้าหน้าที่เขา ดึงรถมาให้ครับ นะครับผัดหน่อไม้ ไข่ดาว น่าจะได้ดึงเองแล้วล่ะครับรถ เห็นเพื่อนเดินไปหารถ คงไม่มีเจ้าหน้าที่ดึงให้วันนี้ ก็อร่อยอยู่ครับกับข้าวเจ้านี้ใช้ได้ครับ ก็แวะซื้อกินประจำ ได้ดึงเองจริงๆครับรถ เพื่อนดึงมาแล้ว ผมต้องรีบกินแล้วก็รีบไป ดึงรถมาไว้ท้ายหางเทรลเลอร์นะครับ อันนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ดึงให้ต้องดึงเองครับ เพราะเขาเตรียมรถไว้ให้เราแล้ว อุ้ย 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 ลองท้องก่อนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวโหลดเสร็จค่อยกินต่อ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เหงื่อท่วมครับ ไปครับ ออกเดินทาง ครับ เตรียมเอกสารยื่นรปภแล้วเราก็จะได้ออกจาก Honda ครับ ข้าวก็ยังกินไม่อิ่มเลยยังเหลือครับเดี๋ยวมีก๊อกสองครับ เดี๋ยวมีก๊อกสอง <laughs> ระหว่างทางครับ เดี๋ยวจอดกินข้าว ก็ออกจาก Honda เป็นที่เรียบร้อยครับ ร้อนมากครับต้องเปลี่ยนเสื้อเปียกหมดเลยครับเนี่ย โอเคครับเดินทางครับ แวะเติมพลังแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยไปต่อกัน ไม่ไหวแล้วหิว ตอนนี้ก็อยู่คลองหลวงนะครับ อืม ของข้าวของเดิมครับ ผัดมาเต็มที่ มีทั้งกุนเชียงไข่ดาว แล้วก็ผัดหน่อไม้ อร่อยครับกับข้าวเจ้านี้ โอ้ ฝนมาแล้วเพื่อนๆหน้าฝนตกหนักมาก ประมาณบ่ายสามนะครับ น่าจะถึงท่าเรือแหลมฉบัง เกือบเย็นครับ จบงานแล้วก็ต้องรองานพรุ่งนี้ต่อ ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหน คืองานวันต่อวันครับ เดาไม่ถูก รออย่างเดียว ใกล้บ้างไกลบ้าง ถ้าต่างจังหวัดก็ ไปพร้อมคู่กะ ครับ งานใกล้ปริมณฑลกรุงเทพก็จะได้มาคนเดียวแบบนี้แหละครับ ก็เหนื่อยหน่อยครับคนเดียวไม่เหมือนสองคน ช่วยกันทำแป๊บเดียวครับ อืม ฝนแรงมากครับเพื่อนๆข้างหน้า มาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวให้ดูครับเพื่อนๆ ครับ ยัง แรงมากครับขาวโพลนเลย โอเคครับเรียบร้อยครับเพื่อน เดินทางต่อครับ ก็ต้อง ขับแบบระมัดระวังกันไป ฝนตกแรงมากครับ โอเคทีม เดี๋ยวโดกาแฟป๋องหนึ่ง เกินตื่นตั้งแต่ตีสาม ง่วงครับ โอ้ฝนตกแรงมากครับ โอ้โหโอ้โห ตายแล้วมองแทบไม่เห็นทางเลย เจอฝนอีกแล้วครับเพื่อนๆเมื่อกี้หยุดตกไปรอบหนึ่งแล้ว นี่ครับออกจากด่านธัญญะมา ก็เจอฝนทันทีเลย ฟ้าปิดหมดแล้วน่าจะตลอดทางครับวันนี้ เอาครับเพื่อนๆ ถึงแล้วนะครับท่าเรือแหลมฉบัง ก็จะเอารถลงแล้วครับ โอ้โห ลืมใส่เสื้อพนักงาน ต้องเต็มยศหน่อย อะไรครับ อืม เรือท่วมอีกแล้วเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ ลงเสร็จเรียบร้อย เข้าบริษัทครับ ได้กลับบ้านแล้ว ไปครับ go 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 ถึงจุดหมายปลายทางครับ บริษัท เอ็ม ซี ดับเบิลยู ก็ถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยครับ เข้าบริษัทแล้วครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ ขอบคุณมากครับ